นี่คือทอดสำเร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับหมึกไข่ ข้างในก็จะมีไข่แล้วก็หมึกนะคะ แบบโอ้โหเด้งในปากเลยคุณ ชิ้นละ140คุณแม่เอาไหมคะ15ชิ้นสุดท้ายแล้วนะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ เอาไหมคะมาได้เลย สำหรับนะคะอาหารของเราค่ะเรียกได้ว่ารวบรวมมาเลยทั่วทุกภูมิภาคค่ะ ชาวจังหวัดโคราช ครั้งแรกของเมืองโคราชค่ะ ที่ทุกท่านจะได้พบกับเทศกาลอาหารของเรา ยังไงค่ะฝากทุกท่านนะคะ อุดหนุนร้านค้าชิมอาหารอร่อย ถ้าได้ชิมแล้วถูกใจค่ะ ถือติดไม้ติดมือไปฝากคนที่บ้านของเราด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมค่ะวันนี้ซื้อสินค้าให้ครบ300 บาทค่ะ ต่อ1ร้านค้า คุณสามารถนะคะนำคูปองหรือถือสินค้าไปโชว์ให้เราดูได้เลยค่ะรุ้นรับจับรางวัลด้วยกันนะคะ ต่อมาค่ะฝั่งทางด้านนี้ ต่อมาค่ะฝั่งทางด้านนี้เรามาอิ่มอร่อยนะคะกับอีกหนึ่งร้านค้าเจ้าดังเลย หลายคนบอกว่าเอ๊ะอยากจะกินอาหารที่แบบเบาๆนะคะ แต่ว่ากินง่ายหน่อยค่ะมีไหมคะแนะนำหน่อย วันนี้ค่ะอยู่ที่ร้านโชคอำนวยนะคะเขาจะจำหน่ายเป็นเมนูชูชินั่นเองนะคะ1คำในราคาเพียงแค่10 บาทเท่านั้นเอง เอาลองชิมก่อนนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แม่ค้าใจร้อนมากเลยนะคะสำหรับเมนูชูชิอยู่ที่ร้านนะคะโชคอำนวยชูชิวันนี้เขาจัดจำหน่ายชิ้นละ10 บาท ซื้อ10ฟรี1นะคะ ใครสนอกสนใจเมนูชูชิค่ะลองมาชิมกันก่อนได้เลย ไหนลองชิมก่อนสิคะหมึกไข่ค่ะร้านเจ๊เบียร์เราอยู่ที่ร้านเจ๊เบียร์อยู่นะคะลองชิม หมึกมีความสดมากมีความเด้งมากค่ะแล้วก็น้ำจิ้ม ทีเด็ดเลยเปรี้ยวหวานกำลังดี รสอะไรนะ เขาเรียกว่าเค็มเผ็ดนำหวานหน่อยๆนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดที่เรียกว่าถูกต้องนะคะแวะมาได้เลยร้านเจ๊เบียร์ทะเลทอด โอเคค่ะถัดมาฝั่งทางด้านนี้ค่ะ เมื่อสักครู่นี้หลายคนคือกำลังมองหาเมนูชูชินะคะอย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันได้ร้านโชคอำนวยชูชินะคะนอกจากนี้มีเมนูนี้ด้วยนี่แซลมอนดองนะคะทุกหลอดเลยในราคา100 เดียวเท่านั้นเองใครที่บอกว่ามองหาเมนูกุ้งดองนะคะทะเลดองต่างๆค่ะแวะมาชิมกันก่อนได้เลยนะคะเหลือไม่เยอะแล้วสำหรับวันนี้ค่ะถัดมาฝั่งทางด้านนี้ค่ะเราเรียกได้ว่ามีหลากหลายเมนูเลยนะคะแต่ละโแต่ละร้านไม่เหมือนกันนะคะ อร่อยทุกๆร้านเลย อีกหนึ่งร้านค่ะที่จะพาทุกท่านมาเจอกันค่ะกับร้านหมูยอวชาริสา ร้านนี้ค่ะเรียกได้ว่าเป็นเจ้าต้นตำรับเลยคุณเป็นหมูยอสูตรเวียดนามที่ไม่ใส่แป้งเลย เพราะฉะนั้นค่ะคุณจะได้กินหมูยอที่เรียกได้ว่าหมูล้วนๆเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมีมาให้เลือกด้วยกัน3รสชาติเลย ไม่ว่าจะเป็นค่ะรสพริกไทยดำนะคะรสหนังหมูรสกะเพราค่ะ1แพ็ค120 บาทเท่านั้นเอง ลองมาชิมกันก่อนได้นะคะดิฉันการันตีเลยว่าร้านนี้อร่อยจริงๆวชาริสานะคะหมูยอสูตรเวียดนามที่เขาไม่ใส่แป้งเลย ลูกค้าสามารถซื้อกลับบ้านได้และก็สามารถเก็บไว้ช่องฟรีซนะคะ นานถึง2 เดือนเลยคุณนะคะ ก็แวะมาชิมกันก่อนได้ฝั่งทางด้านนี้ค่ะ ร้านสุดามาศนะคะ วันนี้มีเมนูมาฝากชาวจังหวัดโคราชเป็นเมนูทอดมันปลานะคะ เมนูอร่อยอร่อยนะคะ การันตีความอร่อยเลย ใครบอกว่ามองหาเมนูทอดมันปลาอร่อยอร่อยอยู่ร้านไหนค่ะ ร้านสุดามาศของเรามีจัดจำหน่ายให้มีทอดมันปลานะคะปลาหมึกปลากรายแมงกะพรุนปลากระพรุนนั่นเองจัดจำหน่ายให้กับทุกท่านค่ะในราคากล่องละ100 บาท คุณสามารถค้ากันได้เลยนะคะ ใครบอกว่าอยากจะมาชิมคุณขาเขาให้ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ ต้องลองมาชิมกันเห็นไหมคะมาแล้วคุณแม่บอกว่าปลาแท่งทองพันช่างค่ะเส้นละ80 บาทเท่านั้นเอง รสชาติเขาคล้ายๆหมูยอนะคุณแม่ ใช่ไหมคะรสชาติคล้ายๆหมูยอ ก็คือเอาปลาเนี่ยมาทำเป็นมันปลาแล้วก็เป็นเส้นคล้ายหมูยอ แล้วก็เอาไปทอดราดน้ำจิ้มนะคะ เส้นละ 80 บาทนะคะ ใครที่บอกว่ายังไม่เคยชิมเลย ว่าปลาแท่งทองพันช่างเป็นยังไงค่ะ อยู่ที่ร้านสุดามาศของเรานะคะ